ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ กับการแต่งครับแต่งขอบ แต่ง slope บ่อครับก่อนที่จะขึ้นมาปิดคันครับผมขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม ขั้นตอนตรงนี้คือยากลำบากกว่าขั้นตอนอื่นครับเพราะว่ามันเป็นการขั้นตอนสุดท้ายครับในการ จะขึ้นจากปากบ่อครับผม แรงนี้มากดไม่มีผู้ชมนะครับผม มือต้องนิ่งอย่างนี้ครับผมใช้จอปากไม่โกยทางนี้ก็ใช้ช้อนกินข้าวครับ มันต้องนิ่งฮะพวกเรากินข้าวถนัดมากครับแต่ว่าเราจะขับแมคโครให้เหมือนเขาไม่ได้ครับ เพราะวิธีการ control ต่างกันครับเนาะ อาศัยประสบการณ์ครับผมเนาะ อาศัยประสบการณ์แล้วก็ความชำนาญการครับแล้วก็พรสวรรค์ในการขับครับ ไม่มีใครสามารถที่จะขับได้เก่งทุกคนครับขับได้ครับแต่ไม่เก่งครับเนาะ อย่างผมนี่ก็ขับได้ครับแต่ว่าเอาเก่งไม่ได้ครับ ขึ้น control เป็นทุกอย่างครับ นี่ครับแต่ง slope ครับผม ขั้นตอนต่อไปคือการปิดกันฮะ ดึงดินที่เราเอาไปทิ้งไว้ครับปิด เรียกว่าปั้นคันครับผมเนาะ ปั้นตัวที่เปิดขึ้นครับเป็นทางเปิดที่เราเปิดเงี้ยอย่างนี้มันจะต้องทำให้เป็น slope เหมือนเดิมครับผมทำให้เป็น slope อย่างนี้ครับเขาจะใช้ดินเหนียวเนี่ยฮะดินชั้นล่างครับมาปั้นครับแล้วเหยียบเอาใช้รถหนักยี่สิบเอ็ดตันนะฮะเหยียบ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 เพื่อที่จะให้มันแข็งครับแล้วทำ slope ลงมาครับ ตรงนี้นะครับที่สำคัญเพราะว่าดินมันไม่ใช่ดินเดิมครับผมเนาะ ดินเดิมเราขุดออกไปแล้วครับผมนี่ฮะ เราใช้ดินที่มาปั้นใหม่ครับที่เราเปิดครับผม นี่แหละครับขั้นตอนสุดท้ายของการขึ้นจากบ่อครับ ฝีมือไม่ฝีมือดูตรงนี้ครับบางคนนะอยู่ตรงนี้เป็นครึ่งวันก็มีครับเพราะว่าแต่งไม่ได้ครับผมนะฮะ แต่สำหรับทีมงานพวกเราเนี่ยถือว่าสุดยอดครับ เจเรสซิ่งนี่ครับ ใช้มือน้อยๆครับ เกาเอาเกาเอาครับผมเนาะ นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับกับบ่อที่สองของพวกเราครับผม ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเรียบร้อยครับบ่อใหญ่ของโมเดลหนึ่งไร่ครับพิกัดที่บ้านนกกระเรียนครับ เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือนี่ครับผม เหลือแต่ข้างบนนิดหน่อยครับปั้นก็จบครับจะได้พักเที่ยงกันครับ จะไปซื้อเชื้อเพลิงมาให้น้องๆครับ เพื่อเชื้อเพลิงคนเชื้อเพลิง จุ้ย โอ้โหเกือบล้มครับออกจอยเลยครับเนาะ เชื้อเพลิงรถครับ นี่ฮะดึงดินแข็งครับผม ใช้ดินเหนียวแข็งครับเพื่อที่จะปั้นครับเพราะมันแข็งแรงกว่าครับ ความลำบากก็มาคือตรงการแต่งคันแต่ง slope ข้างบนนี่แหละครับแล้วก็ช่วงของการขุดบ่อครับ ที่มันจะความยากของมันขึ้นอยู่นะครับที่ว่าทำงานโคกหนองนาโมเดลครับ พอหมดจากนั้นก็คือไม่ยากครับการขุดคลองไส้ไก่แล้วก็การ clearing พื้นที่ก็ไม่ได้ยากครับ นี่ครับย่ำครับผมเออ ใช้เจ้า เอส เค สองร้อยยี่สิบเอ็ดตันครับ ย่ำให้มันแข็งครับผมเนาะ อืมนี่ฮะ ทำเป็นดินเดิมครับผม แข็งแน่นอนครับถ้าเป็นดินเหนียวเงี้ยผมเนาะเหยียบอัดขนาดนี้แข็งแน่นอนครับ รถหนักครับเหยียบไปอยู่แล้วครับแน่นเปี้ยครับผม แล้วก็ลูบตรงนี้นิดหน่อยครับก็คือจบครับแล้วก็แต่งชั้นนี้ครับผมเนาะ พอเราดึงดินเสร็จก็จะเดิน clearing ครับตรงนี้ฮะ เดิน clearing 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 ครับ ไล่ลงมาไล่มาก็คือจบครับเคลียร์พื้นที่เป็นโคกเสร็จก็ดึงดินมาดึงเนี้ยมาเป็นโคกครับ แล้วก็ขุดลงขุดล้อสกัดก็คือจบครับผม กับหน้างานวันนี้ของพวกเรา แล้วก็โมเดลตัวนี้ครับ ฝีมือครับผม ฝีมือเหลือๆครับผม นี่ฮะ ใช้ปุกกี้ใหญ่คนคันแน่นเปี้ยครับผมเพราะว่าใช้รถ ใช้แท็กเหยียบไปแล้วครับผมเนาะ แน่นจนโอ้โห อาจจะแน่นกว่าดินเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าดินเดิมเป็นดินร่วนปนทรายครับอันนี้ใช้ดินเหนียวโปะแล้วก็ใช้รถเหยียบครับ แน่นกว่าแน่นอนก็สันตรงนี้ครับผมเนาะ มองไม่ออกเสียด้วยซ้ำว่าเราขึ้นตรงนี้เราทำเป็นสันให้ใหม่เราทำเป็นชั้นให้ใหม่ครับ เราปิดให้แทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำครับ ฝีมือเหลือเกินครับอาเจเรสซิ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกน้องนาครับให้กำลังใจพวกเราด้วยครับต้องให้กด subscribe กดติดตามครับกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจพวกเรา ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกน้องนาครับกับ YouTube ช่องน้อยๆของพวกเราแล้วก็ให้เป็นมีกำลังใจในการทำงานต่อไปครับ ถึงยังไงก็มีต้องทำครับแต่ว่าขอกำลังใจครับเนาะขอ เอฟ ซี ทุกท่านให้กำลังใจพวกเราเนาะ เรายินดีที่จะตอบทุกคอมเมนต์ครับผมแล้วก็ยินดีครับทุกคอมเมนต์ที่ คอมเมนต์มาให้เราเนาะ เป็นเรื่องปกติครับเนาะ เราไม่ได้โลกสวยครับคอมเมนต์ยังไงเราก็ฟังงั้นครับผมเพราะว่าเป็นเรื่องจริงครับผม เรายอมรับ ทุกท่านนะทุกท่านทุกเสียงครับทุกเสียงทุกสายครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับร้อนมากแล้วครับสวัสดีครับ